ชิโร่สลีครับ Omosako ปลาเพศเมียนะครับตัวนี้ ปลาตัวนี้ผมย้ายออกมาจากบ่อยางนะฮะมันรวมอยู่กับเพื่อนๆประมาณ20ตัวได้นะครับ ทำให้ล่ำอีกนิดนึงสวยนะครับปลาตัวนี้ คุณภาพดำถือว่าดีทีเดียว ขนาด45เซนนะครับ ผิวขาวมาก คุณภาพดำดี มันช้อนขึ้นมาตรงครีบนี่มีกระแทกหน่อยฮะตอนนี้มีรอยฉีกนิดนึง เดี๋ยวนี้จะเอาลงมาลงในบ่อลึกระดับน้ำที่192เซนดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง ทำ body ขึ้นมาอีกนิดนึง ผิวดีแล้วคุณภาพดำดีแล้วนะฮะ ลวดลายน่ารัก ขนาดอยู่ที่45เซนนิดๆครับ45บวกนะ เพศเมียนะ Omosako Koi Farm ครับ rayong-koi ขอบคุณครับ